ดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกท่านด้วยนั่นเองครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตุ๊เด็กครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับนี่อยู่ใน ซี วี ซี ในเคียนเนี่ยเด็กข้างเคียงผมเองครับมาเริ่มกันเลย เริ่มเลย ไป ใช่ตุ๊เด็กตุ๊เด็ก เออนี่ก็เพื่อนผมนะครับ ตุน ตุนตุน โอ้เพื่อนผมนี่ก็มันกวนจริงๆมาทุกคน มา ตาแรกเต่าเต่าเต่า ไป บ้านในเปิดลำโพงเหรอเพื่อน ตุ๊นเองเพื่อนเต่าเต่า เต่าเต่าสปุกเต่าละเอียดเต่าเต่า เออตุ๊นเองตุ๊นเอง เปิดตุ๊นเองแล้วมันจะมีชื่อช่องอยู่เพื่อน ให้กดไปเลยเพื่อน นายจะเห็นเพื่อนช่องที่มีผู้ติดตามเก้าคนนะเพื่อน ติดตามเก้าคน นั่นเป็นช่องตัวเอง นายดูทุกช่องเพื่อนนายดูเองอ่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิด โอ้ย ใช่เหรอเนี่ย โอ้ยแตกเฮ้ย ดูครับแตกอ่ะเฮ้ยทุกคนเพื่อนผมก็แตกเฮ้ยเพื่อนว่าไม่ใช่แล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดใครติดตาม คอมเมนต์ด้วยเพื่อนคอมเมนต์ด้วยได้ป่ะ คอมเมนต์ด้วยได้รู้ด้วยว่าติดตามแล้ว แอบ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  มา ช่องตัวเองเพื่อน รู้เองเออใช่ ใช่ใช่ ดูด้วย ใช่ใช่ เก็บหนักนะเนี่ย หนักข้างใน หนักเพื่อน เอ้า เฮ้ยพี่ มันโตเลยอะไร รายงาน ขึ้นไม่ได้บิดเน็ต อะไรกันเว้ย ใช่ ว่าเว้ย ไม่ชัดเพื่อน เราฟังเสียงไม่ค่อยชัดเพื่อน เดี๋ยวนะเอาปิดมาปิดลำโพง เออ ที่แล้วเพื่อนเราเองเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดถึงเราชนะก่อนแต่เกมหนูไม่ใช่ไง ดูได้เลยใช่เลยใช่เลย ไปก่อนไป คนนี้เจ็บไม่เจ็บเจ็บเจ็บ คนที่เราเจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ แก้วเดียวเบิด เดียว โอ้ย ไป เพื่อนขึ้นหลังคาขึ้นหลังคา เพื่อนขึ้นหลังคาโรงงานเพื่อนขึ้นหลังคาโรงงาน เจ็บเจ็บเจ็บ เจมส์ไม่เกิดเจมส์เห็นพี่นะครับเจมส์ฝากไปด้วยโอเค แจ็ค เออ เองกัน รุนลิ้นรัวด้วยลิ้นพันลิ้นพัน รุนรุน รุน เออรุนเอง เพื่อนนายพิมพ์อะไรก็ได้แค่นี้เพื่อช่องตามเก้าคนนะเพื่อนนั่นแหละช่องเราเอง ถึงผู้ติดตามไปจะเก้าคนแต่แต่ละเก้าของเรามันก็เยอะ โอเค ติดตามช่องเราด้วยเลย ไม่มีลงแน่ นายเต็มตัวดูนายได้เลยเพื่อน คุณเองก็ไม่ใช่ขาดตัวเพื่อน อยู่ล่างเพื่อนอยู่ล่างเพียบเลยอยู่ล่างเพียบเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเตะ แพ้แล้ว ครับผมขอปิดเสียงก่อนนะครับพอดีของเพื่อนผมเนี่ยมันดังเกินนะก็โอเคมาเปิดเสียงกันต่อ แล้วมีของนายได้ไหมเพื่อนมันเสียงดังเข้าเข้าคีย์บอร์ดเลยเนี่ยเพื่อน มีจริงดิเพื่อน ไอ้เพื่อน เพื่อนอันนั้นไปสระเพื่อนบางเตาสระอูแล้วก็เจ็ดเลขเจ็ดไทยบนหัว แล้วก็นอหนูแล้วไป งองูตุนเอง ไป ต่อเต่า ต่อเต่าต่อเต่า ต่อเต่าสระ โอ๊ย ไป มากเลยแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเพื่อน เอาสัก แล้วก็ เทนะครับผมก็ สำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบายไปละ